Holiday shopping การซื้อของในช่วงวันหยุด เรื่องนี้นะคะจะอธิบายกิจกรรมที่เขาทำกันในช่วงวันหยุดยาวๆนะคะ ซึ่งก็เป็นในช่วงของคริสต์มาสปีใหม่นะคะ During the holidays we go shopping. ในช่วงวันหยุดพวกเราไปซื้อของ We buy gifts for family and friends. พวกเราซื้อของขวัญสำหรับครอบครัวและเพื่อนๆ Mom gets clothes, Dad buys books, and I choose toys. แม่ได้เสื้อผ้า พ่อซื้อหนังสือ และฉันเลือกของเล่น We wrap them up in colorful paper with bows and ribbons. พวกเราห่อ ห่อพวกมันก็คือห่อของขวัญนะคะ ลงไปในกระดาษที่สีสันสดใส โดยมีโบและริบบิ้นนะคะ ก็คือประดับตกแต่งข้างนอกของของขวัญโดยใช้ริบบิ้นกับโบนะคะ We also buy decorations for our home. พวกเรายังซื้อของประดับตกแต่งสำหรับบ้านของพวกเราด้วย We get a shiny star for the tree and lights that sparkle. พวกเราได้ดาวที่มีส่องแสงนะคะ ส่องแสงระยิบระยับเนี่ยหนึ่งดวงนะคะสำหรับต้นไม้อ่าก็คือใช้ประดับตกแต่งต้นไม้นะคะ อาจจะวางไว้บนยอดของต้นคริสต์มาสแบบนี้นะคะ และได้ดวงไฟนะคะที่ส่องแสงนะคะเปล่งประกายอ่ะ It looks so pretty. มันดูสวยมากนะคะนี่เป็นเรื่องสั้นๆง่ายๆนะคะที่ทำให้เราได้รู้กิจกรรมนะคะที่เขาทำกันในช่วงวันหยุดนะคะการเรียนภาษาอังกฤษนะคะก็ทำได้ง่ายๆแบบนี้นะคะหนึ่งนะคะฟังนะคะสองออกเสียงให้ได้สามอ่านทำความเข้าใจเนื้อหาที่เราอ่านให้ได้นะคะซึ่งครูแตงก็จะพาทุกคนทำในทั้งสามสเต็ปนี้นะคะในทุกๆคลิปที่ครูแตงสอนนะคะไปตามดูกันได้เลยนะคะณตอนนี้ที่ถ่ายคลิปนี้นะคะน่าจะมีเป็นร้อยๆคลิปละนะคะเป็นแหล่งความรู้ที่ใหญ่มากนะคะที่ครูแตงมอบให้สำหรับทุกคนเข้ามาเรียนได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะจะมาฝึกออกเสียงเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ Holiday shopping. During the holidays, we go shopping. We buy gifts for family and friends. Mom gets clothes, Dad buys books, and I choose toys. We wrap them up in colorful paper with bows and ribbons. We also buy decorations for our home. We get a shiny star for the tree and lights that sparkle. It looks so pretty.